ดู
คือบอกเลยว่า
ดูเนื้อบราวนี่นี่ผมกัดไปแล้ว
คือเนื้อไอติมมีแบบนุ่มละมุนลิ้นแล้วแบบช็อกโกแลตพรีเมียม
อร่อยกับบราวนี่เต้
อร่อยกว่าร้านเต้เยอะ
ครับจริง
เดี๋ยวเราจะฉุบก่อนว่าใครจะอยู่ทีมใคร
มา
ออกก็คือคู่กันเลย
มาเลย
ยิงยังยิงปากกระเป๋าวิ่งจุกแล้ว
ออกไป
ปากกระเป๋าจุก
โอเคกูออก
ทำไมนี่แหละครับผม กินอีกแล้วครับ
ไม่ดวงมันมา
แกล้งมันเนี่ย
ดวงมันมา
กินครับผม
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้มันไม่ตรง
อ๋อจุดเลือกโคนว่าเราจะแต่งตัวสีอะไรใช่ไหม
ใช่ผมไม่อยากได้สีชมพู
อร่อยจะตาย
ไม่คนเราหาว่า ผู้หญิงต้องสีชมพูไง
อ๋อไม่จริงผมบอกเลยว่าชมพูก็ dark ได้ครับช็อกโกแลตตั้งแต่หัวโคนยันปลายโคนนะครับ
เขาบอกแต่งตัวสีชมพูเนี่ยผมมี
โอ้
จะดีใจบุญ
กลับบ้าน
บูมมานี่บูมจะไปยืมเขาทำไมเราเอามึงไม่เอาแล้วทีมกูหมื่นแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร อาเต้ไป1,000
กดคืออะไร
1,000เมเนจ
อันหนึ่งจะซื้ออะไรได้วะ
โหยหาความรักความเมตตา
เชื่อบู
โอเคครับไปเลยนะเรามาเจอตรงนี้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
ได้
พอไหม
โอ้ยเหลือ
กินทำไม เอากินอ่ะ
เราได้โจทย์ว่าสตรอเบอรี่ choc fudge บราวนี่เราต้องแต่งเป็นสีชมพู โฟกัสสิ อ่ะนี่เห็นปะนี่คือบราวนี่ที่เขาแปะมาให้ข้างบนนะใหญ่มาก
เป็นไง นิ่มไหมนุ่มนุ่มนิ่มมากเลย
เราจะต้องแต่งตัวให้ตรงธีมคอนเซ็ปต์ลูกค้า ลูกค้าบอกว่าเป็นไอศครีมซ่อนความ dark เขาบอกว่ามันเป็นการฉีกกฎไอศครีมเขาบอกว่ามันไม่เคยทำมาก่อน มาผสมธาตุ black กับธาตุ pink How you like
แต่
ได้ความเข้มข้นจากช็อกโกแลต fudge บราวนี่เป็นสีอะไรดีวะ น้ำตาลน้ำตาลดำ
น้ำตาล
น้ำตาลดำเลยปะ
ใช่
ธาตุ pink ก็คือได้เนียนนุ่มหอมของเนื้อสตรอเบอรี่เพราะเราต้องเอามา match กันอร่อยว่ะรสชาติแบบเปรี้ยวตัดหวาน เราจะต้องซื้อเสื้อก่อน เสื้อยังไงก็ได้ให้สื่อถึงสตรอเบอรี่
สีไงสีก็บ่งบอกแล้วปะ
มีเสื้อสีชมพูไหมวะ ผมดูฮะเนี่ยบูมอย่าเริ่มเบียดดิบูมเดินเบียด
อะไรไม่ได้มอง
บูมเดินเบียดเฮ้ยแต่ว่ารองเท้าชมพูก็เฟี้ยวอยู่นะ ก็ตอนนี้เราเข้ามา H&M เฮ้ยแต่ว่าเสื้อชมพูร้านนี้เยอะมากเลยดีป่ะ
เอาเลยดีไหม
แล้วก็ไปซื้อโค้ทข้างนอก ซ่อนความแซ่บ แอบแซ่บแอบแซ่บ ตอนนี้ เหมือนกับโฆษณาห้างเลยครับ ไม่เหมือนกับโฆษณาไอติมเลย ลาคอสว่าบูลาคอสว่าตัวเดียว ตัวเดียว 3,500เพราะว่าเราซื้อไม่ได้ในเนี้ยเกินงบ เกินงบ เดี๋ยวไปดูกางเกงก่อนดีกว่าคือสภาพกางเกงตอนนี้ผมแย่มาก เดี๋ยวผมไปซื้อกางเกงก่อน จะได้มีดูภูมิฐานเหมือนกับไอศครีมอันนั้น
เฮ้ย
เข้ามาพอดีเลย ไหนดูดิ หันมาดิหันมาดิ แล้วทำไมใส่รองเท้าเหมือนกัน ไม่ได้นัดกันแล้วเนี่ยขอดูหน่อยดิ ได้อยู่ เย็นแอดแอดเย้เย้เย้
ดูว่ามันตึงเปล่า
อ๋อ นี่วิธี test เหรอ
โอ้โห
ไปจ่ายเงินก่อน ไม่มีสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ไม่เป็นไร เรา500ไปกิน เรา500ไปซื้อไอติม เราจะได้ทั้งหมด 20 โคน
โอ้
เพราะมันตกโคนละ 25 บาท 25 บาทคูณ20 ได้ 500 พอดี ครับ คือมานี่ชมยืนกับเขาอีกแล้ว ดูให้รู้ว่ากัน
ก็ดูรองเท้ามึงสิ
ไม่
อะไรเกี่ยว
ตัดข้อเท้าออก
ใช่คนละแบบ
เลยทำไมมึงแต่งตัวเหมือน
แป๊บนึงมึงแต่งตัวอะไร
เออทำไม
มึงแต่งตัวอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอ้ โอ้
เหี้ยใจแอน
โคน
ฉันจะเข้าไปแล้วนะ ฉันจะเข้าไปแล้วนะ